ขาว 1.0 อันนี้ Black Diamond gain 0.8 อันนี้
เธอแค่นี้พอป่ะค่ะ
จอเ
เอาไว้หน่อย
ราสีดำ เดี๋ยวนะ
เอาเดี๋ยวไปดูกัน
ตึ๊กตึ๊กตกแล้ว
พี่พลอยมี แล้วแต่
ลองเปิด โปรเจคเตอร์มาดูกัน
เรือก็อร่อย
โปรเจคเตอร์นี้นะ JC อันนี้เนื้อจอ Black Diamond Copy จากจีนอ่ะ เห็นนะ
ทุ่มแล้วเนี่ย ใช่เหรอ สองก็ได้อะ สองแล้วเหรอไม่รู้
เราเตอร์ JC
โอ้ยเจ็บ
อ้าว
มี ผีอันนี้มันหา
อะไร
ผีอันนี้มันหา
รอ 2,000 ชั่วโมง
เป็นอะไร
ผีอันนี้มันหา
1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งเหรอ
ผีอันนี้มัน
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
อุ้ยพอเรา
อะไรลูก มันจะโดนมือนะมันคมนะหนูต้องเปลี่ยนไประวังโดน
ดูเฉดสีของเนื้อจอ
มันก็ วนไป
มาออกเฉดดำเลยใส่ฟิลเตอร์ไปแล้ว
ได้คนละด้านเมื่อกี้ได้ถูกแล้ว
ยากจัง
เท่มาก
นี่ไงมันไม่ต้องปาดเข้าไปลึกก็ได้เลย ปาดแบบผ่า ตรงนี้มันจะแหลม
ไม่
มาใส่อะไรลง อันนี้จับให้ เนี่ย ออกไหม จับทากันนะไม่ต้องกดให้มัน กงหมี่ทำให้บ่อยๆเพราะหมี่ไม่หมี่ขี้เกียจ เก็บของ โอ้ยหมี่กงหมี่ซื้อแบบไอ้นี่เลยอ่ะแบบตั้งมาเลยอ่ะไม่แบบอันเล็กแล้วอ่ะ
100 นิ้ว
แบบอันเล็กก็หายอ่ะ
ข้าวกินไม่ได้เดี๋ยวหุงใหม่ก็ได้ กิน
มันมีเส้นเดียว
ใกล้ยังใกล้เสร็จยังลูก อันนี้ด้วยเปล่า หน้านี้ด้วยป่ะลูกนี่ไงเหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนเลยเห็นไหม เหมือนไหม
นะ
เห็นไหมล่ะเหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวระบายข้างหน้าด้วยลูก
ได้ยินเสียงเลยนะเขา
ระบาย
ไม่รู้จักรับจักนอนเป็นนะเนาะ ฮะ
มีป้อนข้าว
ฮะ หาผัวห้าเราอยู่
กูหนูจะจำทำ
ฮะ
ดู
ไม่ทำไมจอม
โปรเจคเตอร์ผม 2,000 ชั่วโมง ถ่ายอย่างเงี้ย
อ่ะ
จะได้ห้ามมาจอม
กินได้
ห้ามมาจอม
ฮะ เดี๋ยวปากเฉยเอาเยอะกันนี่แหละเอาชิ้นใหญ่
มุมมองนะ
ชิ้นเล็กนี่อ่ะ
มุมมองมุมมอง มุมมองมุมมอง
มา
กินไม่ลูกเดี๋ยวมีทอดใหม่ก็ได้ค่ะ
ขิงฟันกระต่าย
ไม่
หวานเอาหนังเรื่องสปายอีกไหม มันดูสี่เรื่องท้ายๆเรื่องนี้ครบทุกเรื่อง
มันเลย
ซีอิ๊วไหมลูกน้ำปลาก็มีนะเห็นนะ ป้อนข้าวเอ๊ะป้อนยาเนาะ
R C L
ซีเอลคือใคร ซีเอลซีเอล ซีว่าอะไร
ซีอุ้ย
ซีอุย ดูเป็นสิว
ซีอุ้ยสิวขึ้นตูด
เดี๋ยวนะกินข้าวนะลูก
มี คำพ้องจองซีอุ้ยสิวขึ้นตูด
ใครคือขึ้นตูด
ฮะ
อะไรคือขึ้นตูด
ซีอุ้ยสิวขึ้นตูด
บ้า รู้ได้ไงเปิดตูดเขาไง
สังเกตนะ
ไม่
เนื้อจอเราสีดำ แต่ในช่วงขาวนะในช่วงขาว มันเกี่ยวกับจอ Black Diamond เลย ใกล้มันถ่ายยาก ช่วงพีคสว่างขาว โอ้ยังขาวกว่าจอเนี่ย เทียบกับจอขาวเนี่ย
และ แบบพอดี แบบเด็ก
นี่
ไม่รู้แฮ
จอขาว PVC ธรรมดา
ข้างหน้าที่เขาวาดบ้านมา
ไม่ต้องเลยรู้ว่าขี้เกียจ ทำเลย
พักก่อนก็ได้ค่ะมาเอาจานไปกินข้าวก่อนมาบอกมา เดี๋ยวค่อยระบายต่อนะกินข้าวก่อนโอเคไหม โอเคไหม
ไม่สบาย ไม่สบายอ่ะ คุณครูว่า ต้องตาม
หวานยังยุ่งหรือเปล่า ฮะ
ต้องตาม
มาเอาจานกินข้าว เก็บใส่กระเป๋าไป มาลูกข้าวอ่ะ
ปั๊ม อันนี้ต้องปั๊ม
เขาให้ขิงมันช่วยวาดก็ได้สิ ขิงช่วยพี่หวานทำหน่อยแล้ว
เฮ้ย